สวัสดีค่ะ วันนี้มาตอบคำถามนะคะ มีบางคนถามเข้ามานะคะว่าแปลงนี้เหมาะที่จะทำเป็นบ้านพัก เป็นรีสอร์ท เป็นพูลวิลล่า แล้วก็มีการปลูกผลไม้ด้วยเล็กๆน้อยๆแบบนี้เหมาะสมไหม ตอบเลยนะคะว่าเหมาะสมมากๆนะคะ ด้วยแปลงที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของทำเลเนี่ย ได้ทำเลที่ดีเยี่ยมนะคะ อยู่ในตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งโซนนี้ที่ดินมีมูลค่าค่อนข้างสูงมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในโซนของแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ สองคือในเรื่องของตัวเอกสารสิทธิ์เนี่ย เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน ติดน้ำ หน้ากว้างๆสวยๆ แล้วก็หายากมากๆนะคะสำหรับที่ดินที่ติดน้ำนะคะ มีคนที่หาที่ดินติดน้ำแปลงเล็กๆนะคะ แต่ว่าคือเล็กกว่านี้คือหายากมากๆ ต้องบอกว่าแปลงนี้นี่คือเล็กเล็กแล้ว แล้วก็เหมาะสมด้วยในเรื่องของมูลค่าของที่ดินนะคะ สามารถที่จะต่อยอดก่อประโยชน์ทำประโยชน์ได้ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้แล้วก็สอบถามพูดคุยกันได้ก่อนนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณค่ะ